มื้อนี้พอแต่ได้เลิกการเลิกงานมาก็เปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้า น้ำอาบก็บ่ได้อาบดอกพี่น้อง ก็สิแล่นแต้นแล่นแต้นไปห้องสาวสา มื้อนี้ไปหยังว่าติ ก็วันเกิดเอื้อยน้ำ เค้กก็ได้สั่งมาแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
พอแต่
มาฮอดก็ยังบ่มีผู้ใดมาเลย ก็มาเห็นสาวสาล้างถ้วยล้างจอกนี่ล่ะ ตอนนี้เพิ่นก็ทำการล้างก็เบิ่งซีรีส์ไปนำ ฉันก็บอกว่าล้างไวๆแน่ ตัดภาพมาตอนนี้หมูกระทะก็ได้มาฮอดแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้กินฮ้านใหม่เด้
ฮ้านที่
เคยกินเคยสั่งเพิ่นปิดเบิดทั้งสองฮ้าน มื้อนี้ก็ได้ทำการสั่งฮ้านใหม่ ก็เลยสิมาลองกินเบิ่งว่ามันสิแซ่บสินัวบ่ ตัดภาพมาตอนนี้ก็สิมาจัดแต่งแบ่งบาย เตรียมอันพาข้าวพาน้ำ เอาพาข้าวพาน้ำว่าซั่น เตรียมถ้วยเตรียมบ่วงนั่นล่ะ เอาไว้กินหมูกระทะเนาะจ้า
กิน
มื้อนี้มีไผแน่ว่าติ ก็สิมีหลายคน พี่ๆในโรงงาน แล้วก็สามีเอื้อยน้ำ ก็สิมีหลายคนแน่พี่น้อง ก็บ่หลายปานใด หกเจ็ดแปดคนพู้นใด <laughs> ก็กินพอดีแซ่บเนาะ ชวนมาหลายคนอยู่ แต่เพิ่นก็บ่มา ส่วนไอ้ธงมาฮอดกลางทาง รถเพพอดีกลับคืนบ่ได้มาซ้ำ <laughs> ณ ตอนนี้ก็จัดแต่งแบ่งบายถ้วยชามแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเบิ่งสามีสาวสายังดังไฟบ่แล้วอยู่ เพิ่นว่าถ่านมันบ่กล้าพู้นใด ตอนนี้ก็สิได้ที่แล้วละ เพราะว่าถ่านก็กล้าดีแล้ว เป่าพัดลมวูดวูดวูดจนลุกวุ่นวุ่นพู้นใด ตอนนี้คนก็มาครบแล้วพี่น้อง ก็ทำการย่างย่างย่าง หมูกระทะก็สิเริ่มฮ้อนแล้วล่ะ
มื้อนี้สามีดาก็บ่ได้มานำดอก เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกกลางคืนพี่น้องเอ้ย
แต่ดาก็ได้บอกเพิ่นแล้วว่ามื้อนี้สิไปกินวันเกิดเอื้อยน้ำอยู่ห้องสาวสาเด้ เป็นหยังถึงบ่ได้มาห้องดาว่าติ ห้องดาเสียงดังบ่ได้พี่น้อง เพราะเวลามาแล้วคนก็หลายมาลักจากใจ ก็เลยว่าไปห้องสาวสาดีกว่า
เลย
ได้มาตั้งหม้อหมูกระทะอยู่ห้องสาวสานี่ล่ะ มื้อนี้ก็ทำการย่างย่างย่างไป บอกได้เลยระหว่างที่ย่างนี่ก็หิวหิวพี่น้อง เลิกงานมา 2 ทุ่มก็สิหิวแน่แล้วเนาะ เพราะตอนนี้เฮ็ดงานมาเบิดมื้อเบิดเว็นนะ ตอนนี้ก็มามามา พากันมากิน กินคนหลายก็แซ่บแซ่บได้เลยว่าถ้ามื้อใดอยากรวมโตกันปรึกษาหาห้องบ่ได้พี่น้องเอ้ย
บอก
เพราะว่าห้องเช่าเฮามันก็หลายคนเนาะ สิไปนั่งกินซุ่มแซวหลายคน มันดึกมันดื่นก็ย้านเพิ่นว่า เพราะบางคนเขาก็อยากนอนอยากพักผ่อนหั้นนา ตัดภาพมาตอนนี้เฮาก็สิบ่กินดึกกินดื่นดอก ประมาณ 10 โมงครึ่งก็พากันแยกย้าย
เพราะว่า
อันนี้มันบ่แม่นวันหยุดหรือว่าวันทำงานเอา มื้อนี้มันเป็นวันทำงานปกติเนาะพี่น้อง มันบ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์ เฮาก็เลยสิกินแบบเกรงใจเพิ่นแน่ มื้อนี้เฮาก็บ่ได้กินน้ำแอลกอฮอล์ดอก ก็สิกินแต่น้ำเป๊ปซงเป๊ปซี่ก็พอแล้ว เพราะว่าสามีเอื้อยน้ำเพิ่นก็เข้าพรรษาพู้นใด
เบิ่ง
แน่ ท่านั่งข้อยกินหมูกระทะนี่นั่งท่าใดก็บ่คักบ่แน่พี่น้องเอ้ย บอกได้เลยว่านั่งท่าใดมันก็บ่สะใจ ระหว่างนี้ก็ญาดหมู ซี้นหมูกันกับเอื้อยน้ำ เวลาเอื้อยน้ำเอาไปย่าง ส่วนฉันก็คีบมา เอื้อยน้ำบอกว่า เธอ เธอ ระวังนะ ฉันจะฆ่าไอ้ดาแล้วมื้อนี้พู้นใด
ล่าสุดก็สิฆ่ากันย้อนญาติชิ้นหมูกันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ย่างหมูกระทะก็แบบนี้ล่ะ ถ้ากินหลายคนนี่บอกได้เลยว่า ตอนใดก็ของผู้นั้น ตอนใดก็ของผู้นี้ โอ้ย แต่สุดท้ายก็เฮาก็กินอิ่มแล้วพี่น้อง ตัดภาพมาตอนนี้ก็สิเริ่มเป่าขงเป่าเค้กเด้ เฮาก็สิแยกย้ายหั้นนา มันดึกมันดื่น ก่อนอื่นเฮาก็สิมาเป่า บ่แม่น เฮาก็สิมาปักเทียนในเค้กก่อน ปักก็ยากยาก มันแข็งพี่น้อง ก็เลยได้ยัดเข้าไปทางข้าง ณ ตอนนี้ก็สิเริ่มเป่าเค้กกันแล้ว มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเป่าเค้กนำกัน Happy birthday to you พู้นใด ดาก็ได้มาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทย อยู่ในโรงงานนี่ก็ 3 ปีแล้ว ก็ได้มาเป่าเค้กอันวันเกิดอ้ายน้ำทุกปีเลย ปีนี้ก็ขอให้อ้ายน้ำโชคดีโชคหมานร่ำรวย ขอให้สุขภาพแข็งแรงคือเก่า ฮักแพงกันคือเก่าเนาะจ้า มิตรภาพดีๆ เวลาเพื่อนร่วมงานทุกคน แต่ละปีก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็สิพากันกินหั้นกินนี่ กินแล้วแล้วเฮาก็สิเป่าขงเป่าเค้ก หลายปีแล้วที่มาเป่านี่ก็ 3 ปีแล้ว ปีใดก็ได้เป่าทุกปีเลย ก็ฮักแพงกันคือเก่าเนาะ เฮ็ดจั่งใดซะ เฮ็ดงานเฮ็ดงานนำกันก็ฮักแพงไว้ก็ดีแล้ว
มิตรภาพดีๆ พี่น้อง ระหว่างเพื่อนร่วมงานก็ประมาณนี้ล่ะ